สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับผมนายเนียง ชาแนลนะครับ คลิปนี้จะพามาดูรีวิวเครื่องตัดหญ้านะครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่งทำให้เป็น 2 เวอร์ชันนะครับ ใช้สำหรับตัดต้นมันแล้วก็ตัดหญ้าทั่วไปครับ ในคลิปนี้จะดู ตัดต้นมันนะครับ ก่อนที่จะขุด เราก็ทำการตัดต้นมันปั่นให้มันลงไปกับพื้นด้วยความให้ละเอียด หลังจากนี้ก็ จะทำการขุดมันขึ้นมา เศษต้นเราก็จะทำเป็นปุ๋ยวัชพืช ต่อไป ใช้สำหรับ รถ 50 แรงขึ้นไปครับ เป็นรถไถใหญ่นะครับ อันนี้ลูกค้าคุณธีรวัตรหรือป่าดำของเรานะครับ จาก ตำบลลุ่มจุ่มไทรโยค ก็ ไปทำการรีวิวแล้วก็ถ่ายทอดคลิปจากคลิปนี้ ผมตั้งหน้ากล้องผิดไปหน่อยครับ ท่านผู้ใด สนใจก็ติดต่อสอบถามกันได้นะครับ นะครับ หางขุดมันรอครับ รอขุดนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามให้เป็นกำลังใจให้นายเนียงด้วยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะครับ สวัสดีครับ